หมอปลาอีสานเข้ามาเยือนบ้านผม ผมก็จะทำอะไรให้เขาแดกทุกอย่าง เฮ้ยหมอปลาแถวบ้านใช้กะทิสดหรือกะทิกล่อง
แถวแถวบ้านเอาตรงๆนะคือคือเมนูที่ที่ที่จะทำเนี่ยที่เราไปตลาดมาแล้วซื้อพี่หมอซื้อมาเนี่ยนะบ้านผมไม่ไม่ไม่คือไม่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 โดยตรงเลยคือไม่กะทิ
คือไม่มีส่วนใหญ่แล้วไม่ใช่กะทิ
ใช่ถูกต้อง
ทำไมอ่ะ
คืออีสานนะครับ อีสานเขาจะไม่ค่อยกินแบบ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 นี้
ที่เป็นกะทิเออแต่ว่าผิดกับเพชรบุรีเราต้องใช้กะทิเนี่ย
ใช่ครับ เออคือกะทิเป็นหลัก
เนี่ย ชะไม่ไม่ไม่กะทิเป็นหลักคือส่วนใหญ่แล้วแกงตั้งแต่กะทิผมว่ามันอร่อย
ใช่ไหม
อย่างวันเนี้ย ผมจะแกงฉู่ฉี่ปลาให้คุณกินอ่ะ
อ่า
เนี่ย
ได้ทำอะไรให้ผมผมกินหมดอ่ะ
เอออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก็รู้
ไม่รู้ว่าแต่พี่หมอกินได้ผมก็กินได้อ่ะ
ทำเป็นไหม
เป็น
เอาคนให้หน่อย
คน
เออคน
ก็ก็
เพราะเพราะสภาพแกไม่น่าใช่คน
เอามันแตกๆนะ
อ่าอ่าอ่า
อ่าโอเค
นี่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 เราต้อนรับหมอปลาอีสานจะทำเมนูอะไรกันตามตามนะตามเพราะว่าเราไปทำเมนูอะไรกันแต่ยัง
อ่า
ใส่เครื่องปรุงมาหน่อย
อันนี้แถวบ้านเรียกรถไม่พังนะเนี่ย
อ๋อมุกแกเยอะนะเฮ้ยใส่นี่ดีกว่าปลาเยอะอยู่อืม
น้ำพอไหมเนี่ย
อ๋อ
พอเนอะ
อ๋อ
โอ้โห
อ่ะ
ปลาก็ตั้งเยอะนะ
ชิม ชิมหน่อย
ชิมเลยอ่ะ
ชิม
ชิมชิมชิมเลยอ่ะ
เฮ้ยเอาช้อนดีกว่าเพราะว่าฉันไม่ไว้ใจน้ำลายแกฉันกลัวแกไปแดกไส้มาอามาช้อนมา
เอ้ยช้อนอ่ะช้อนช้อนช้อน
เอาช้อนมาไป
อ่ะมามาช้อนมา
เออโยเอกให้ชิมไหมล่ะ
ชิมเลยชิมเลย
เฮ้ยโยเอาดีๆ
อ่าอ่าโยบอกให้ชิมแล้วอ่ะ
เอ้ยดีๆโยดีๆ
เอาโชว์โชว์โชว์
ถ้าอร่อยแล้วไม่ต้องใส่ปลา
มา เมนูแรกของของวัน <laughs> ที่ต้องทำกับข้าวนะครับโหแล้วคนอีสานมาทำมาทำ
แกงเพชรบุรี
อาหารอาหารของคนใต้ กินได้ก็กินนะครับ กินไม่ได้ก็ต้องกินอ่ะ ผมบอกได้คำเดียวแค่นั้นเนี่ยเอาดิโยนทิ้งอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนั้นเอ่อ
โอ้โยนย้อนทิ้งอีกมันมันมันต้องเป็นรสอะไร
ไม่ใช่
เอาไม่รู้ดิ
ไม่คือปกติเป็นรสอะไรครับ
เอาก็ตามที่แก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 ทำแต่บ้านอะทำผมใช่ไหม
อร่อยไหม
อืม
อร่อยแล้วทิ้งปลาอะไรกินน้ำแกง
เออไม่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 
เอาก็ก็คือผมผมคือรสชาติผมกินผมว่ามันโอเคอ่ะ
ไม่ของผมต้องใส่ปลาลงก่อนถึงจะรู้
เนี่ย
อ้าว
แล้วให้ผมชิมก่อน
ก็อันนี้มันกินแค่น้ำแกงอ่ะ
เอาแล้วผมชิมก่อนอ่ะ
เอ้ามันก็ทำไม่เหมือนกันนะหมอปลา
โอ้โห
เออ
แต่แต่ไม่รู้นะผมกินแล้วก็ถือว่าโอเคอะ
เอาคนก่อนเอาเอาคนให้ให้ให้กะทิก่อนเนี่ย
อ๋อ
เออ เนี่ย โยแค่คนหัวเป็นกะทิแล้วนะ นี่วัวหัวเป็นกะทิเลยเนี่ย
ไม่ต่างกันเลย แล้วเมื่อกี้ผมมีเออตัวนี้เออ
อ่า
อืมนี่
มันต้องมันต้องมันต้องตีกะทิให้เข้าก่อนกันก่อนเลย เพราะว่าเดี๋ยวพอใส่ปลาแล้ว คนไม่ได้
อ๋อ
คนไม่ได้
คือใส่ปลานี่คือทิ้งให้มันสุกเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
ตอนแรกผมเห็นซื้อมาผมว่าจะทำต้มยำ
อืมต้มยำอะไร
ผมถึงบอกว่า เออทำต้ม
แสดงว่าคุณไม่เคยกินเมนูแบบนี้
ถามว่าเคยกินไหม เคยครับ แต่ว่าไม่เคยทำ แต่ไม่รู้คือผมทำไปแล้วเนี่ย กินได้ก็กินอ่ะ แต่ถ้ากินไม่ได้อ่ะ
คือ
ก็ต้องกินอ่ะ
คือปกติคือเมียเป็นคนทำหรือเราเป็นคนทำ
ผมนี่แหละ คือแม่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 ค้า
เมีย ไม่เมียไม่ไม่ทำ
พัดพลาสติก
ไม่เมียไม่ทำเฮียเลยเหรอ
เออไม่ทำอะไรเลย
เฮ้ยพูดไปเลยไม่ไม่ไม่ทำเมียไม่อยู่
ไม่อยู่
เออกลัวกลัวกลัวไหมกลัวเมียไหม
มันเสียชาติเกิด
เสียชาติเกิดถ้าถ้ากลัวเมีย
ใช่
แล้วตัวจริงกลัวไหม
ไม่กลัว
เหรอ
อุ้ยคำเดียวเลยไม่กลัว
โอ้คำเดียวเลย
กลัวที่ไหนล่ะอ่ะเดือดแล้วเนี่ย
คนคนนี้เข้าเขานี่ดีกว่า
อ่ะคนอีกอะ
เออให้มันให้นี่นี่เขาแล้ว
อ่ะ
ทีนี้เราจะคนไม่คนกันไม่ได้แล้วอ่ะอ่ะปล่อยปล่อยเลย
ปล่อยเลยนะ
อ่าทีนี้คนไม่ได้แล้ว เราจะก็จะเรียงตัวปลาแล้ว
อ๋อที่ที่จะทำให้อร่อยนี่มันอยู่ที่การเรียงปลาใช่ไหม
ไม่ไม่คือถ้าคนปั๊บเดี๋ยวปลามัน
เละ
อุ้ย
โอ้เรียบร้อยดี
ไปไปไปล้างน้ำเลยปลามกระโดดปลามยังไม่ตายดิอามเอาไปล้างน้ำหลังเลย
อ่ะมา
อ่ะเดี๋ยวผมไปไล่เอง
ข้างหลังข้างหลังมีเปล่าอืมนี่ฮะ เพราะว่าเราก็จะคนตอนกะทิอย่างเดียว ตอนนี้คนไม่ได้แล้ว เพราะว่าเดี๋ยวตัวปลามันเละนี่เราทำเมนูต้อนรับหมอปลาอีสานเขาครับ ก็คือต้องกินปลาครับ เอาใส่เลย ดูใส่มั่วฮะ เห็นไหมหัวหัว
อ่ะใส่ไม่
หัวหัวไปคนละทางนะฮะ
อ๋อต้องหันหัวทางเดียวกันใช่ไหม
เออ หัวไปคนละทาง
โอ้โห
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว
ไม่ต้องอะ
ไม่ต้องไม่ไม่ทันแล้ว
นะ
เราเราแค่อยากรู้ว่าเขาจะหันหมูไปทางที่เดียวกันไหมไม่ฮะเอาปิดฝาปิดฝา
ปิดฟ้า
ปิดฝาเลย
ปิดละ
เออ
อ้าวแล้วแล้วแล้วอ้าวไปซะแล้วแล้วไอ้ตัวที่ที่ที่
ไม่เป็นไรครับ ถ้าเราเอาไปตักมันเดี๋ยวมันจะเละ
ใช่ไหมอ้าวแล้วไอ้ตัวที่ที่ไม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 ่ท่วมอ่ะน้ำไม่ท่วมอ่ะ
ไม่เดี๋ยวมันก็เดือด
อ๋อแล้วมันเดือดสุกไหมใช่ไหม
เดี๋ยวมันก็ยุบลง เดี๋ยวมันจะยุบลง
อ๋อ คืออันนี้คือเสร็จแล้วรอรอสุกอย่างเดียว
ปิดฝาเลยปิดฝาก่อน
ใช่ครับ
รอรอกินอย่างเดียวใช่ไหม
เออรอให้มันสุกอามเอาไปล้างเนี่ย
อ๋อ ประมาณนี้
ล้างออก
อ่ะโอเค เดี๋ยวมาดูกันว่า จะกินกันได้ไหมอันนี้คือไม่ต้องปรุงอะไรแล้วใช่ไหมพี่หมอ
ไม่ต้องแล้ว
ไม่ต้องแล้วจบแล้ว
จบแล้วทีนี้
อ่ะแล้วใบมะกรูดคือ
เดี๋ยวเราค่อยใส่ทีหลังไง
อ๋อ
มาช่วยฉีกไปเนี่ยฉีกไปเนี่ย
เอาเอากะเอากันเหรอ
เอาก้านในอ่า
อ๋อ
ซอยก็ได้แต่ว่าไม่เอา
เออแต่บางส่วนมากบางทีผมไปซื้อเขากินเขาซอยนะ
อ่า ซอยมันจะน่ากินกว่า
แล้วทำแล้วทำไมไม่ซอยครับ
แต่ ให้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 เหงือกมันเคี้ยวบ้างดิ ให้เหงือกกับฟันหัดเคี้ยวเป็นบ้าง
ไม่ก็พี่พี่หมอก็บอกไปเลยคำเดียวอะขี้เกียจ
ไม่ได้ขี้เกียจให้เหงือกกับฟันทำงานบ้างเพราะปกติก็ไม่ค่อยได้ทำซื้อ
ซื้อ
แล้วที่บ้านอยู่กันกี่คนอ่ะ
สาม
เมีย
เอาบ้านไหนจะบ้านบ้านเล็กบ้านใหญ่
บ้านที่อยู่ปัจจุบันอ่ะ
บ้านอยู่ปัจจุบันก็สามสี่บ้างแล้วแต่ก็แม่พ่อ
ใครใครคนอ่ะ อ๋อ แล้วมีเมียน้อยเหรอมีบ้านเล็กอ่ะ
บางทีเขาเอามา ฮะ
มีเมียน้อยเหรอ
โอ้ยเมียน้อยไม่มี
เอามีหรือไม่มีอ่ะ
ไม่มี
แต่ไม่แน่เพราะตอนนี้แกดังแล้วผู้หญิงมาเริ่มเข้าหา แนะนำเมียหมอปลาถ้าแกดูอยู่นะ
อ่าอ่า
แกยึดสมบัติทุกอย่างไปชื่อแกเสีย แล้วมันจะไม่กล้า เพราะสันดานคนนะมันจะออกตอนมีชื่อเสียงนี่เรื่องจริง
แนะแนะนำได้ไหมแนะแนะนำได้ว่าถ้าถ้าถ้าดูอยู่ใช่ไหม
เออถ้าดูอยู่อะไม่สันดานคนมันจะมีตอนมีชื่อเสียงอะเข้าใจไหม
เข้าใจครับใจผมเข้าใจครับตรงนี้
อันนี้คือเรา
อันนี้สัจธรรมเรื่องจริง
ใช่
ครับ
พอเราอยู่กันนานๆเดี๋ยวก็มาหาเรื่องหาราว
ครับไอใบอ่อนเอาไหมเนี่ย
น่าจะนั่นแหละเอาไปหมดเอาหมดเลย
จะบอกเลยนะ
แต่หลิวอยู่ไหน
อ่ะแต่นั่นไงอยู่ข้างบน
ดูฮะอืมเดี๋ยวละอืมต้องคนแบบนี้ฮะทุกคน
อันไหนบอกไม่คนไง
ไม่คนเรียงเลยอันนี้มันมันไม่ถึงเรียงให้มันเท่าข้างล่าง
อ๋อประมาณนี้ นี่การการการเรียนนี่ก็ต้องหันหัวไปทางเดียวกัน ว่า
เดี๋ยวลองชิมดู
โอ้ยังไม่สุกเลยอะ
ถูกแล้วใกล้แล้ว เนี่ยใกล้แล้วอืม
เป็นไง
อร่อยมากเลย
อ่าอร่อยได้ผมปรุงอ่ะ
แกเป็นคนคนไม่อยากจะเป็นคนปรุงเค็มนิดหนึ่งว่ะ
พอบอกเราปรุงพอบอกเราปรุงบอกเค็มเลยอ่ะ เมื่อกี้บอกอร่อยอยู่เลยอ่ะ
อืมพอพอเองบอกว่าเองปรุงปั๊บแล้วหมอไอหมอหมอปลาอีสานบอกว่ามันปรุงปั๊บกูบอกเค็มเลย
โอ้โห เค็มเลยโอ้โห
เออต้องดีเครดิต เฮ้ยกินกินกินกับข้าวกันพอดีนะ
ตาย เออก็แต่แต่ก็ว่าถ้าถ้ารสชาตินี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะเพราะเพราะเรากินกับข้าวสวยใช่ไหม
ใช่
ขอไปกินปลาช้าเลยไหม
ไปทำอะไรป่าช้า
อ้าวไม่รู้ดิ
ไปสุด
โอเคครับ
นายโย.